ครับ สวัสดีครับ ก็มาพบกันอีกนะครับ ก็ณตอนนี้ฟุตบอลยูโร สองพันยี่สิบ และฟุตบอลโคปาอเมริกาก็เดินทางมาถึงนัดชิงชนะเลิศแล้วนะครับ และทั้งสองทัวร์นาเมนต์นี้ก็เรียกว่าเป็น Dream Final หรือทีมยักษ์ใหญ่ สอง ทีมมาเจอกันนะครับ ขอเริ่มต้นที่ฟุตบอลยูโร สองพันยี่สิบ นะครับ นัดชิงชนะเลิศเป็นการพบกันระหว่างอิตาลีพบกับทีมชาติอังกฤษ โดยนัดชิงจะแข่งที่สนามเวมบลีย์ ซึ่งเป็นสนามกลางของประเทศอังกฤษนะครับ ก็คือผลงานในรอบที่ผ่านมานะครับ เริ่มจากอิตาลี นัดที่ผ่านมารอบแบ่งกลุ่ม เอาชนะตุรกี สาม ประตูต่อศูนย์ แล้วก็ชนะสวิตเซอร์แลนด์ สาม ประตูต่อศูนย์ ตามด้วยชนะเวลส์ หนึ่ง ประตูต่อศูนย์นะครับ เข้ารอบเป็นอันดับหนึ่งของกลุ่ม แล้วรอบ สิบหก ทีม เอาชนะทีมชาติออสเตรียในช่วงต่อเวลาพิเศษ สอง ประตูต่อหนึ่ง หลังจากที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบ นาทีเสมอกัน ศูนย์ศูนย์ รอบ แปด ทีมสุดท้ายเอาชนะเบลเยียม สอง ประตูต่อหนึ่ง และในรอบรองชนะเลิศเอาชนะสเปนในการดวลจุดโทษ สี่ ประตูต่อสอง หลังจากที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ นาทีเสมอกัน หนึ่ง ประตูต่อหนึ่ง นะครับ ในขณะที่ทีมชาติอังกฤษรอบแบ่งกลุ่ม นัดแรกชนะโครเอเชีย หนึ่ง ประตูต่อศูนย์ เสมอสกอตแลนด์ ศูนย์ ประตูต่อศูนย์ และชนะสาธารณรัฐเช็ก หนึ่ง ประตูต่อศูนย์ นะครับ และในรอบ สิบหก ทีมสามารถเอาชนะเยอรมันไปได้ สอง ประตูต่อศูนย์ รอบ แปด ทีมสุดท้ายเอาชนะยูเครน สี่ ประตูต่อศูนย์ และรอบรองชนะเลิศเอาชนะเดนมาร์กในช่วงต่อเวลาพิเศษ สอง ประตูต่อหนึ่ง หลังจากที่ เก้าสิบ นาทีเสมอกัน หนึ่งหนึ่ง นะครับ และ สอง ทีมนี้การเจอกันครั้งล่าสุดในฟุตบอลยูโรต้องย้อนกลับไปถึงฟุตบอลยูโร สองพันสิบสอง ซึ่งเจอกันในรอบ แปด ทีมสุดท้ายนะครับ ครั้งนั้นอิตาลีสามารถชนะอังกฤษในการดวลจุดโทษ สี่ ประตูต่อสอง หลังจากที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ นาทีเสมอกันไป ศูนย์ศูนย์ นะครับ ซึ่งครั้งนี้จะโคจรกันมาพบกันในรอบชิงชนะเลิศ อังกฤษได้เปรียบที่เล่นในบ้าน แล้วก็ได้เปรียบเรื่องแฟนบอล แต่อิตาลีก็ได้เปรียบตรงที่ได้พักมากกว่า หนึ่ง วันนะครับ ซึ่ง นัดนี้ ทั้งสองทีมใส่เต็มที่ผู้เล่นเต็มที่แน่นอน เพราะว่าเป็นทัวร์นาเมนต์ใหญ่ที่เฝ้าคอยมานาน หนึ่งคืออิตาลีเคยได้แชมป์ครั้งนี้ รายการนี้แค่หนึ่งสมัยและไม่ได้แชมป์มานานถึง ห้าสิบ ปีนะครับ ในขณะที่อังกฤษ ยังไม่เคยได้แชมป์รายการนี้และเข้าชิงเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ทีมชาตินะครับ โอเคครับ ผมก็คงบอกไม่ได้ว่าทีมไหนจะได้แชมป์ครับ เพราะว่า ทั้งหมดเป็น ห้าสิบห้าสิบ ครับ ในขณะที่อีกทัวร์นาเมนต์ใหญ่หนึ่งก็คือฟุตบอลโคปาอเมริกานะครับ ก็เป็นการเดินทางมาพบกันระหว่างสองยักษ์ใหญ่แห่งทวีปอเมริกาใต้นั่นก็คือบราซิลกับอาร์เจนตินาครับ บราซิลเป็นเจ้าภาพครั้งนี้ครับ ผลงานในรอบ แบ่ง ผลงานในรายการนี้ที่ผ่านมา นัดแรกเอาชนะเวเนซุเอลาสามในรอบแบ่งกลุ่มชนะเวเนซุเอลาสามประตูต่อศูนย์ ตามด้วยการ ถล่มเปรู สี่ ประตูต่อ ศูนย์ ชนะโคลัมเบีย สอง ประตูต่อ หนึ่ง และนัดสุดท้ายหลุดเสมอเอกวาดอร์ หนึ่ง ประตูต่อ หนึ่ง นะครับ เข้ารอบเป็นอันดับหนึ่งของกลุ่ม บี รอบ แปด ทีมสุดท้ายเฉือนชนะชิลี หนึ่ง ประตูต่อ ศูนย์ และรอบรองชนะเลิศเฉือนชนะรองแชมป์เก่าเปรู หนึ่ง ประตูต่อ ศูนย์ นะครับ ก็คือบราซิลเป็นเจ้าภาพแล้วก็ครั้งนี้ เสียประตูน้อยมากๆครับ แล้วก็ หมายมั่นปั้นมือจะป้องกันแชมป์ให้ได้ เพราะว่าบราซิลมาในฐานะแชมป์เก่านะครับ ในขณะที่อีกคู่อาร์เจนตินาเข้าชิงรายการนี้ ซึ่งลีโอเนลเมสซี่หมายมั่นปั้นมือมากๆว่าจะพาทีมชาติคว้าแชมป์ ให้ได้ คว้าแชมป์ระดับเมเจอร์ทีมชาติหลังจากที่เจ้าตัวเคยคว้าแชมป์กับทีมชาติชุดเล็ก หรือเคยคว้าแชมป์โอลิมปิกมาแล้ว แต่ยังไม่เคยได้แชมป์กับทีมชาติชุดใหญ่นะครับ โดยผลงานของทีมชาติอาร์เจนตินา รอบแบ่งกลุ่มเสมอชิลี หนึ่ง ประตูต่อ หนึ่ง ชนะอุรุกวัย หนึ่ง ประตูต่อ ศูนย์ ชนะปารากวัย หนึ่ง ประตูต่อ ศูนย์ และชนะโบลิเวีย สี่ ประตูต่อ หนึ่ง นะครับ ก็รอบ แปด ทีมสุดท้ายเอาชนะเอกวาดอร์ สาม ประตูต่อ ศูนย์ และรอบรองชนะเลิศเสมอโคลัมเบีย หนึ่ง ประตูต่อ หนึ่ง และชนะในการดวลจุดโทษ สาม ประตูต่อ สอง นะครับ ซึ่งการดวลจุดโทษครั้งนี้ฮีโร่ก็ยกให้กับเอมิเลียโน มาร์ติเนส ซึ่งสามารถเซฟได้ถึง สาม จุดโทษ ด้วยกันทำให้ทีมสามารถเข้ามาชิงชนะเลิศได้ และลีโอเนล เมสซี่ก็กัดฟันเล่นทั้งๆที่โดนผู้เล่นโคลัมเบียเสียบจนเป็นแผลจนเลือดออกที่ข้อเท้านะครับ แต่ก็ยังกัดฟันเล่นและเป็นหนึ่งในเพชฌฆาตที่สังหารจุดโทษนะครับ ก็ผมก็บอกไม่ได้ว่าทีมไหนจะได้แชมป์แต่ว่า ทั้งสองทีมก็ เล่นเต็มที่แน่นอน เพียงแต่ว่า อืมส่วนตัวของผม ผมก็อยากให้อิตาลี และอาร์เจนตินาได้แชมป์นะครับ แต่ก็ ถือว่าไม่ฟันธงครับ อันนี้คือการเชียร์ส่วนตัวนะครับ แต่ว่าพูดตามตรงว่า ห้าสิบห้าสิบ ครับ ขอบคุณครับ